อุ้ยเครื่องบินนี้มีครบฟาเก็ต เพราะมันจันบานว่ะ
แต่มันก็ตกง่ายอยู่นะ
ก็นะ <laughs> แค่โดนจรวดปักหัวก็จบแล้วตอนนี้
ใช่ เฮ้ยมันเป็นค่ายหรือเปล่าน่ะ
กระท่อมครอบครัวเนี่ยครอบครัว Family
จะระเบิดปะวะ
ปั๊บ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 น่า อย่า
ไปพัดหักเรียบร้อย
เฮ้ยมันต้องบินได้เชื่อกู เดี๋ยวมันเยอะนิดนึง
<laughs> มันบินไปได้
บินได้เชื่อกูเถอะ เฮ้ยข้างบนมีกล่อง
ใช่มุ่งหากล่องก่อนเลยครับ
เงินมาก่อน นี่ไงเท่าไหร่วะ
โอ้ย500
อย่างดี เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อหอเอาไว้บินนะดีแล้วเพราะว่า จะได้ไปเอาไว้ สวัสดีครับ
จะเล่นกีตาร์ให้ฟังอ่ะ
อ๋อ skip ได้โอเค skip แม่งเลย side quest กูปล่อยไป
ทำอะไรอ่ะ
เอ้ย
อุ้ย100 นัด
อ๋อปืนเดิมนี่หว่ากูมีแล้วไปที่ตำแหน่งของเสียง2 กิโลชิวๆขึ้นฮอเดี๋ยวดูว่าฮอมันต้องบินได้แกเชื่อกู
โอเคเดี๋ยวกูขึ้นฮอก่อน แม่ฮอลำนี้สีแดงด้วยว่ะ
<laughs> ไม่ขึ้นฮอ <laughs> ไม่ไว้ใจฝีมือกู
เดี๋ยวมันก็มาขึ้นรถกูเชื่อกูป่ะ <laughs> ไม่ให้ขึ้น
มันขึ้นไม่ได้วะ
ฮอมันพังไว้แล้ว
อะไรไปพักขายนี่แค่พังแล้วเหรอวะ โอ้เซ็งเลยเซ็งเลย โอ้ feel ฉากแม่งคล้าย Far Cry 4มากเลยเนี่ย มันมีบ้านคนด้วย มันมีของล้ำนะซ่อนแน่ เฮ้ยมึง slow life ไปปะ
คนขับมันเก่ง อุ้ย MPK โคตรกาก
อ้าวบอกอย่าใช้ไม่ได้ต้นเกม นี่บอกอย่าใช้มากเลย
เปลี่ยนแล้ว อย่าดูทางก่อนนะต้องไป โอเค ตามทางแดงไปเลย
800 เนี่ยข้างบน เนี่ยตามทางข้างบนเนี่ย โอ้เนี่ยฉากแม่งคล้าย Far Cry 4มากอันนี้
ได้อยู่นะเนี่ย
อุ้ยทางขวาอะไรวะเก็ตป้อมปืน <laughs> อะไรวะน่ะ
ไหนวะ
ทางขวาเรามีป้อมปืนอะไรบางอย่าง
อ๋อที่ที่เราไปยึดมาไง
อ๋อเหรอ
ใช่เราไม่ได้พังป้อมปืนไงให้ตัดไฟมันเฉย
เออว่ะลืมไป เอา skill การปีนดีว่า
ๆอันนี้ข้างหน้า อยู่ข้างหน้านี่เลยโอ้โหศัตรูเต็มเลยว่ะ
เดี๋ยวทำการจัดของให้พร้อมก่อน ดีเลือดไวกูต้องการเลยอันนี้ จะเอาไงลงลุยไหม
ถึงจุดพอดี
กูลงแล้ว กูเก็บดอกไม้ก่อนเอาไปทำของผสมได้
โดรนอย่างเยอะเลยว่ะ
ใช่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  ทำอะไรอ่ะ
ก็มันเป็นโดรนน่ะต้องยิงมันน่ะ
เฮ้ยเกือบโดนกู
เหมือนฮอจะได้ยินเสียงเราหรือเปล่านะ
เนี่ย กูอยาก
ไม่หรอก
จะทำยา
คิดไปเอง
กูทำยังไง สร้างเปลี่ยน ไม่กูอยากจะทำยามันสร้างยังไง มันสร้างยายังไงวะมันสร้างตรงนี้ไม่ได้เหรอมันต้องสร้างในค่ายเหรอ
กูอะ
ชิบหายแล้ว
ไม่เคยสร้างเลยสักรอบ
ไม่ว่าซื้อเหรอเกตเองซื้อเหรอ
เออสร้างได้นี่สร้างได้เลย
สร้างยังไงอะ
มาที่ลูกกระเป๋าอ่ะ
กระเป๋าแล้วอะฮะ
เห็นป่ะมันมีเขียนว่าสร้างของไงเห็นป่ะ
แล้วก็ อ๋อโอเคเห็นแล้ว
โอเค
โอ้สร้างไม่ได้เลย
<laughs> ของไม่พอ
ชิบหายแล้วกู โอ้ยากูเหลือแล้ว ศัตรูไม่ดอกเข็มฉีดยาให้เลยอ่ะโอ้ยยังโหด
ยิงไม่แม่นหรือโดนมันหลบเก่งวะ
อะไรวะ
ยิงโดนส่งของอะดิ
ไม่มีไฟเปิดหรือว่าปืน
ไฟฉายเอาปะล่ะ
ไม่มีนะ เฮ้ย ไอสัตว์จำสแกก็มาขนาดนี้กูจะไม่ถอยละ เฮ้ยแฮกแบบสวยงาม
จะได้แบบเห็นหน่อย
โป้ง สเตลโล มันอยู่นี่เหรอ ไป ปืนยังโฉด เฮ้ย
เหมือนจะเป็นหุ่นยนต์เลยว่ะ
นำไปก่อนเลย รีโหลดอยู่ ลูกซอง M4 ว่ะ
หัวมาสิวะ อ้าวตายซะแล้ว
เอามาจมน้ำเหรอ
เออ
แล้วไปไงต่อวะเนี่ย ผมว่าจะไม่เจอหุ่นยนต์ยักษ์นะ
คุณว่า quest เนี่ยมันเจอหุ่นยนต์
อย่าพูดดิ ไอ้เหี้ยซากศพ โอ้โหเลือดมาเห็นเต็มๆโอเคเกตเดี๋ยวต้องเตรีย
ผมไม่เห็นครับเอ้ยนี่ไง
มพร้อมก่อนเกตเรามีอะไรบ้างอาวุธเอง ตัวมีระเบิดมือี
ผมม จรวดหรือจะเอา EMP ก็ได้
โอเคตัวเช็คระเบิดมือก่อนปาไปแล้ว เปิดอันติปาจบ
คันนึง ระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิดแฟตไม่เป็นไร
อ๋อ
ตายโอ้ยอย่างโหดปืน
โอ้มือโคตรแรงเลยว่ะเหี้ย
เอาเรื่องเอาเรื่อง อันนี้มันยังคันเล็กเกมไม่ใช่คันใหญ่จะสู้ได้
มีอีกนะ
<laughs> คันใหญ่คัน
คันใหญ่นี่
มีเหงื่อตกอะ
ของจริงเลยอ่ะ
มีเหงื่อตกอะ เห็นไหมคันใหญ่มีอะไรบ้างอะ มีจรวด <laughs> มี
บางคันก็มีแก๊สพิษแม่งโยนมาวิ่ง เปิดเสาเปิดเสา
แฮกเกิดด้วยความไว อ่ะฮะไงต่อ รู้สูตร
กลับไปคุยได้เลย
โอ้โห
ไม่มีกล่องเลยเหรอ
ไกลแล้วเนี่ย วางไปแล้วกัน วางภูเขาไปเลย มาขนาดนี้แล้วเอ้ยเกมบีลบยูชีพตรงนี้ โอ้แต่เป็นคนละทาง
ว้าไป ว้าไปสิ
ตามมาตามมา
โดดได้อยู่มั้ง
เดี๋ยวตัวจะซื้อไอ้เหี้ยซื้อไม่ได้เหรอวะ
ซื้ออะไร
จะซื้อยาไง
ของกูก็ไม่มีหมดไปแล้ว
เดี๋ยวพวกเราซื้อตามร้านอย่างเดียวเกมนี้
ผมโดดร่มมาแล้ว
ดูไปไหนอะ
โดดไปส่งภารกิจเสริมไง
เอ๊ะมึงโดดทางไหนอะ ข้างหน้าเหรอ
นี่ไง ใช่700 เมตรได้อยู่ มีรถตรงนี้ด้วยเนี่ยมีจริงลงเอารถก็ได้เนี่ย
กูไม่ทันแล้วกูวิ่งไปแล้ว
ผมมีวิธีโดดอยู่ เกือบถึงอ่ะ เนี่ยถึงจุดที่ฮอพังแล้วเนี่ย
อ๋อกิ้งตกเขาเฮ้อเฮ้อเฮ้อ โอ้เจ็บ นี่กิ้งตกเขาแผลขนาดนี้เชียว โอเค
ได้ของ quest ไหม
แม่กำลังเนี่ยว้าไปอ่ะ ว้าไปคุย
Sure.
สคริปต์ 2,200
Sure do. Thank you.
โอ้โห
เอ้ยบักเหี้ยแบบบัก
เออ <laughs> อะไรนะ
โอเค อันนี้มี quest ต่อเดี๋ยวทำ quest นึงค่อยเลิกแล้วกัน นะ warp ขึ้นเขาก่อน
แต่กระโดดที่เดิมก็เข้า quest หลักได้เลยอ่ะ
ดีแล้วล่ะ ไปละครับเฮ้ยมึงไปไหนโอ้ยมึงโดดข้ามประเทศมึงงี้ มาเก็ต
นี่ warp มาแล้ว level up อยู่
ชอ เอ๊ะคุณนะตรงนี้
โอเคเอาเวลเรียบร้อย
เอ๊ะมันใหญ่แปลกๆนะ รู้สึกแปลกๆไหมเกตมันใหญ่แปลกๆนะ
โคตรจะใหญ่เลยดีกว่า
เดี๋ยวหาทางขึ้นบ้านแล้วกันขึ้นหลังคาบ้าน
มันจะไม่เลยใช่ไหม
อาจจะ สาธุ โว้ โอเค
เอ้าเฮียตก
เอาละเดี๋ยวใช้โดรนสแกนก่อน
ไม่มี skill เพิ่งใช้ไปถ้ำ ยังไม่รี
เฮ้ยมีตัวสัมภาษณ์อยู่เก็ต มีตัว sniper อยู่
โอเค
สองตัวตัวนี้
มีใครได้ยินอ๋อซากศพ
เอ๊ะรถแปลกๆอยู่ตรงนั้นนะ
โอเครีแล้วเรียบร้อย โอเค นี่
ข้างล่างเกตเอ้ยเดี๋ยวตัวจัดการเองตัวมาคิดนี่ออก รักกันมากพวกมึง อะไรเนอะ
ขบวนรถมาผ่านมาด้วยอะไรผ่านขบวนรถ
เฮ้ยไม่เป็นไรมันรถขนส่งของไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมยิงขาแล้วกัน
เฮ้ยมีตัวสัมภาษณ์อยู่เรากำลังขวาสัมภาษณ์นะ
ยิงขาจะตายเพราะว่าสไนเนี่ย
กูก็ไม่รู้ กูก็ไม่รู้เนี่ยกูกลัวมันตายมากเลย มันจะตายป่ะไม่รู้เนี่ย
เรียบร้อยนี่ตัวนี้ล้มแล้วโอเค
อีกตัวนึงคิดอะไรข้างหน้าเห็นไหมข้างหน้าที่ข้ามมาไปอ่ะเห็นไหม
ตายแล้วเรียบร้อย
อ้าวเฮ้ย ตัวสัมภาษณ์
มีกูยิงล้มมาแล้วอยู่ตรงนี้
สองตัวจะได้ข้อมูลเยอะกว่านะเจ๊
มีตั้งอีกตั้ง3ตัวมันต้องกลัวเยอะ
เจ๊กำลังไปหาคุ้มกันด้วย
ได้เลยเคลียร์ เออเกือบตกหลังคา
เฮ้ยมีตัวหนึ่งมากินสัมภาษณ์ ชิบหายชิบหาย
ยิงขาก็ได้ยิงให้มันล้มอ่ะยิงตัวสองสามนัด
โอเคล้ม
มันจะล้มมันจะไม่ตาย
หยิบ
กูไปตัวนู้น
มาเนี่ย สัมภาษณ์หน่อยเพื่อน
<clears throat> Now, unless you want your brains painting the landscape, tell me where I can find Jay Skell.
หยิบมาสิ
That's all the intel I got.
มึงมา นี่ สิ
Come on, let me go.
ได้เลย หัวแตก ได้ข้อมูลแล้วเนาะ
เรียบร้อย
เอ้ยแต่เหลือตัวหนึ่งนะข้างบน น่าจะเป็นคนปกตินะคนปกติ
ใช่
มันบอกแต่บอกไม่หมดเลยพวกนี้ โอเค
อ๋อนี่คนธรรมดา
ใช่คุยเขาได้คือเขาบอกดีๆ
Greetings, stranger.
ไม่บอกก็ยิงแม่งเลย
สวัสดีครับคนแปลกหน้า
Would you, happen to know where I can find Jay Skell?
I don't know anything else.
Thanks. Take care of yourself.
อ่ะ แม่เข้าใจดีบอกละเอียดเลยคันนี้ คุยคนชั่วลำบากต้องคุยด้วยลูกปืนแฮะ
โอ้2,000เลยเนี่ย ตรงนั้นมีกล่องมาเก็บกล่องก่อนแล้วกัน
เก็บให้หมดก่อน โอเค
ไปชุดกางเกง ที่มันเห็นลูกซองกลเลยวะลูกซองกลมันเล่นไง นี่ไซก้า
เฮ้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 
นี่ทีนี้ละมึง กดรวยอย่างเดียว
เอาละ อันนี้อีกอันหนึ่งเหรอดูซิเป็นอะไร
เป็นปืนอะไรดีกว่า
F40 F40 ปืนพก โอเค ลุยกัน ข้างหน้ามีกล่อง
อันนี้โคตรดีเลยนะเนี่ย
อะไรวะ
ปืนนะเนี่ย
ทำไม
T95
เฮ้ยเก
80 นัดและยิงนิ่งสุดๆ
ต M82 ว่ะ
เฮ้ย
ไรเฟิล
เอ้ยผมเอา
มาดูเผื่อชอบ
มันก็คือบาเลตนั่นแหละ
Come out, come out, wherever you are!
เขาว่ามีปืนหน้าปืนดีด้วยแค่เก็บเสียงไม่ได้อย่างเดียว
ตายซะ ลองดูไม่เก็บเสียงแต่มัน damage สูงก็ถือว่าถูกใจเองอยู่นะ หรือจะเบียว sniper 2กระบอกเลย
ไม่ไหวครับ
Oh,
โอเคจะรออยู่
What is it?
ได้ยัง
ได้ละเรียบร้อย
โอเคคุยกับเบฟซีต่อ
I'm looking for Jay Skell. Fox asked me to help him. Is he at the villa?
I don't know. He used to work in his basement office.
แต่งปืนเลย
There's an entrance by the tunnel. Is Dr. Fox okay? Is Harmony?
They're safe. Thanks for your help.
That's the truth, I swear.
อ๋อฮะ ทำ quest เรียบร้อย ไงต่อ กลับไปที่คฤหาสน์ของ คฤหาสน์เหรอ คฤหาสน์ไหนวะ
ไม่รู้มาร์คไปไหนกูแต่งปืนอยู่ เรียบร้อยลั่นลั่น
อ๋ออยู่ข้างบนเนี่ยข้างบนหัวเรา
ไหนวะเนี่ย อ๋อใกล้ๆเลย
เฮ้ยข้างบนมีฮอนี่หว่า
นี่เราขึ้นทางแปลกๆอีกแล้ว
แต่ไม่เป็นไรหรอก ไหวอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวมั่วเอา ปกติเนี่ยกลับสู่ปกติละ
โอเคใส่เก็บเสียงเรียบร้อย
อ๋อนี่มีถ้ำโอ้ยเฮียขากูหักเลย
โอ้ เลือดยิ่งน้อยอยู่
เฮ้ย ต้องใจเย็นเข้าไป สว่างแล้วเก็ต อ๋อนี่ต้องสเตลเข้าไป
ผมไม่มีเก็บเสียงเลย
ปืนพกไง
ได้อยู่แต่ยิงไม่ค่อยตายเท่าไหร่ปืนพก
เฮ้ยหัวเล็งหัวก็จบแล้ว
ไม่แม่นนะดิ
อ๋อแล้วบอกเลยเมาส์มันได้อยู่แล้วไง รหัสนี่ไง
มาเปิด
อ่าฮ่า ตัวนี้มีแฟ้มเอกสาร
เฮีย อันนี้ต้องเอาศพมา
Did you hear?
เปิดห้อง
ชิบหายเก็ต
Freeport Roundup hit a snag.
สองตัว
อะไร
ตัวนี้สองตัวเก็ต
You should wait for an official report.
ยิงไหม
No use fueling rumors.
หรือไง
เอาได้เอา
Hey!
โอเค
สวย
ต้องให้ลากศพเก็บไหมเนี่ย
เดี๋ยว เก็บไฟก่อน ไม่ต้องลากก็ได้มั้งถ้ามั่นใจว่าเอ้ยแค่นี้ไม่เท่าไหร่ เขาไม่มีแบทบอลวิวอ่ะด่านเนี้ย
ไม่มีอยู่แล้วแต่มีแกตลิงอยู่จำได้
ให้ช็อตรัวๆก็ตายแล้วมั้งครับอ่ะ โอเค
How about you just stay alert? Yeah, there's nothing going on by me. Nah, no movement over here.
เฮ้ยสเตลเฮ้ยฮึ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 ไอ้สัตว์แทงแทบตาย
It's quiet on my side.
ตาย เนียนเนียนอยู่เก็บวันนี้มีของ
ได้เลย
เฮ้ยกล่องเงินเพียบเลยว่ะ
มีมอนดิ
อุ้ย2,500มาเลยตรงนี้ด่วนเลยของดี เอ็งชอบแน่นอน โอเค
ผมฆ่าศพไว้ตรงกลางทางเลยหวังว่าจะไม่มีใครเห็น ฆ่าไว้อย่างเด่นอ่ะ
ไป หมดตรงนี้เคลียร์ มีคนเห็นเหรอ
แต่ละ มันเห็นศพหรืออะไรไม่รู้อ่ะ
นี่ไงข้อมูล
เออมันเดินมาเห็นศพตรงนี้พอดี
โอเคแป๊บนึงกำลังหาข้อมูลอยู่
เดี๋ยวคุ้มกันให้
คำใบ้
ปฏิบัติต่อคำใบ้เลยครับ
ส่วนที่สองต้องหาอีกเหรอ หาตัวไว้นั่นให้เจอหาคนที่แบบเจ้าของเกาะเนี่ยภารกิจเสร็จสิ้นจบแล้ว
Yeah, they're here somewhere. I can feel it.
เคลียร์ที่นี่ให้หมด
คือให้หมดก่อนเลิกคลิป เนี่ย คุ้มอ่ะวันนี้คือว่ามันใช้ได้เลย
ลิงมาว่ะ
All right. Stay alert. They could be anywhere right now.
โอเคมาซ้อนแล้ว
ไปแล้ว
Hear gunshots. Hostile.
ไป
เหลืออะไรเหลืองๆอ๋อโดนมันหัว
หมด อุ้ยควันโคตรสวยตรงนี้โอ้ ไอโด เอ้ย SASG 12โอ้โหชื่อยาวชิบหาย
MPX อ๋อ วิอาจจะดีก็ได้เนี่ย
เก็บไฟครบตอนนี้ ไฟอยู่ข้างล่างอันนึงเหรอ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
โอ้ยใช้ได้
เรียบร้อยเฮ้ย โอเคเดี๋ยวพอก่อนวันนี้เล่นกันเยอะแล้ว เฮ้ยเขาบอกมีกล่องเหรอเดี๋ยว
กูใช้อยู่เนี่ยปืนเนี้ย
ดีป่ะ
สแตทมันดีอ่ะมันเป็นปืนระยะใกล้อ่ะ
คงไม่แล้วกัน ย่อยไป ฮ่าพอเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่พักก่อน
We gotta get it up. Let's go, let's go, y'all. Let's go, let's go, let's go, y'all. Y'all ready to ride? If y'all ready to fly, if y'all ready to live, if y'all ready to come on. Let's go.